สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามากินข้าวกันที่ เซ็นทรัลบางกะม่าครับนี่ครับ
มันมีวิธีก็ไม่งั้นก็ต้อง สับแบ่งครึ่ง
นี่ครับก็มากินกับเพื่อนเก่งแล้วก็น้องเดียแล้วก็
อันอันนี้เยอะไปปะ
ครับผม
นี่ครับเจ้าสัว
อันนี้
แล้วก็ภรรยาเจ้าสัวคู่ชีวิตเจ้าสัวนะครับ
ครับคู่ชีวิตครับ
อาหารห้างครับ
คู่สร้างคู่ส้มอันนี้
นี่ โอ้โหอาหารวันนี้ก็มีไข่ต้มครับ
ไข่ต้ม
ยางมะตอย
ยาตอนนี้กลายเป็นยางมะตอยจริงๆแล้วแหละทีแรกจะต้มยางมะตูม
ไอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เป็นเขาเรียกไอ้จับฉ่ายสับ
จับจ่าย
จับ
จับฉ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ต้มอุ่นไปกินกันไปเรื่อย
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้เด็ดเลยเนี่ย
ครับ
เขาเหนือ
อ่า <laughs> แล้วนี่ก็หมูกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่หมูนะอันนี้เป็นเป็นเนื้อจริงๆนั่นแหละ
เนื้อค่ะเนื้อ
เนื้อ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 
ใช่เนื้อ
อืม
ตั้งใจซื้อมาให้คุณเดียนะหนูไปที
แล้วก็หน่อไม้สามปี แล้วก็
ก็
ลูกชิ้นลูกชิ้นเดือนที่แล้ว
ลูกชิ้นจะไปไอ้ว่าเขาไม่ได้ ก็ข้องเขาอยู่ตรงนู้น
<laughs> เจ้าของอยู่ตรงนู้น นี่ครับเพื่อนเก่งแล้วแล้วก็น้องเดียครับ
ครับผม เมื่อคืนเรากินอะโวคาโดเข้าไปบอกแล้วอย่าไปกินลั่งกินไข่เจียว
อ๋อนี่เนื้อ อืม อ่า
มันจะกลายเป็นยาไวอาก้าเลยแหละ
เหรอ
ครับเมื่อคืนเรากินไป
โอ้ถึง
เดี๋ยวเราต้องรีบกลับเลย
เหรอ
อืมทำกระต๊อบเขาพัง
ถึง เออ กระต๊อบหักอ่ะ
กระต๊อบหัก ฤทธิ์ของอะโวคาโด กินลั่งเที่ยงคืนเออไม่
เนี่ยคนรู้สุดจริงไง อืมแล้วโดนหลอกขายเสื้อไปกี่ตัวละ
ตัวนะครับ
ตัวนะ
ทำไม่ซื้อยางรั่ว
อืม ยังไม่ซื้อยางรั่ว
ทำไม่ซื้อยางรั่วเลยก็เลย
อืม
ไม่ซื้อไม่ซื้อก็
ต้องซื้อ
ไม่เป็นไรแล้วเสื้อตัวนึงอะได้กินข้าวฟรีหลายมื้อ
อ่าใช่ เออเก็บ เขาขายเก่งครับเขาเก็บตังค์
เดี๋ยวคุณเดีย
ไข่ครับ โอ้โห
ตัก ต้องตักให้เข้าครับต้องเข้าตักเองมันจะตักเยอะ เราตักให้เข้าเองดีกว่า
ดูดู ไข่ไข่นี่ต้มกี่นาทีฮะ
ต้มประมาณไอ้กี่นาทีสองนาทีสามสิบห้าวิ
สี่ สี่ค่ะ
สี่นาที
สี่นาที
ไปกินข้าวด้วย
ครับเราต้องตักให้เขาเองก็
นี่ครับโอ้โหเจ้าเจ้าเจ้าสัวตักให้เลยครับเนี่ย
ครับถ้าเขาตักเองเขาตักเยอะครับเราตักให้เขาเองเนี่ย
อืม นี่ครับ
สบายใจเราด้วย เรายังเก็บไว้กินตอนวันได้ที่ตักกินได้แค่ที่ตัก
มาครับนี่ครับพริกน้ำปลาครับ โรยใส่ไข่ครับอือหือ
กินเถอะคุณดีนะ
เนื้อ อ๋อนี่เนื้อจริงๆครับ
ยังไม่กินเนื้อ
เนื้อ
เนื้อหรือหมู
เหมือนหมูเลยอ่ะ
นี่ครับไข่ยำมะตูมกับพริกเน้นๆเลยครับ
ครับก็กลายเป็นยางมะตอยไปแล้วนะ ตั้งใจจะต้มยางมะตูมกลายเป็นยางมะตอยใช่ไหม
อือหือ อือหือไข่เป็ดครับอร่อย
หอมมะนาว
ครับ ไข่ไข่ไก่นี่แหละไม่ใช่ไข่เป็ดอ่ะ แต่เราทำซี่เหมือนไข่เป็ด
ไข่ไก่บ้าน
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับไก่
ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับตลาด ขัดตลอด
ไม่ถูกแล้วก็
นี่ครับโอ้โหจับฉ่ายค้างปีมา
ลองดูครับต้มเองนะ
ต้มเอง นี่นี่ฝีมือใครครับเนี่ย
คือมือผมต้มเองเพราะว่าเมียต้องการกิน
นี่ โอ้โห
เราก็ต้ม
หน้าตาไม่ได้ในการทำกับข้าวเลยเนี่ย
คือไม่ได้ล้างอะไรหรอกคือจับรวม ด้วยความโมโห
มา
ปั่น
มากินดีกว่าครับ
ยอดวิวเบื้องหลังเยอะเลย
นี่ครับจับฉ่ายครับ อือหือ อือหือ อร่อยครับ นี่ครับลูกชิ้นครับ โดยรวมลูกชิ้นอร่อยสุด
ดีมากอะ เจ้าของร้านได้นั่งยิ้ม น้ำลายหยดเป็นลูกชิ้น มาแวะซื้อได้ครับที่ตรงเซ็นทรัลบางกะมาครับ
อืม ของห้าง
ครับ
ของขึ้นห้างนั้น
มาครับหน่อไม้ครับ
มาไหม
น่าจะมา
ก็ต้องมาด้วยกัน
อืมไม่งั้นเดี๋ยวผม
แต่ว่าไม่เดินไม่น่าจะไหวหรอก
นี่ครับ
มันชันนะ
ไม่เดินอ่ะ ไม่เดิน
อืม
หน่อไม้ครับ
ชันนะนะ
ขึ้นมาอย่างนี้ยังหอบเลย
เอาครับแกงหน่อไม้พันปีเพื่อนเก่งชิมครับ เป็นไงครับ
กินเยอะๆครับกินเยอะๆเราไม่
อร่อยครับ
โอ้โห
เราจะเติมให้เรื่อยๆเราจะ
ลงตัวลงตัว
เออ
ดูว่าเขาจะ
ดู
กินได้แค่ไหนเราก็ค่อยๆเติมเอา
โอ้เติม
เราจะไม่ให้เขาตักเองเด็ดขาดเพราะ
เติมแต่น้ำนะ
อ่าดูดิ
อืมเติมแต่น้ำแกง
ไม่มีหมูเลย
ไม่มีหมูเลย
ใบมะกรูดเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจ
โอ้โหนี่ครับผัก
สมุนไพร
สมุนไพรเป็นห่วงเราไง
เดี๋ยวลอง
กินด้วยนะปุย
เป็นห่วงเรา
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ดูของผมผมจะตัดสินใจกินหมูเพื่อลดไขมัน
ไม่ถึง
โอ้
ความยุติธรรมย่อมมี
อะไรนะ ใบมะกรูดใส่นี่แต่หมูสามชั้นใส่ตรงนี้
อืม
ครับ
นี่ครับ ทำเองกินเอง
ครับ
อร่อยคนเดียว
ใช่ครับ
โอ้มีความสุขไปอีกมื้อครับมื้อนี้สนุกสนานไปอีกมื้อครับแล้วก็กับข้าวอร่อยเด็ดดวงครับ
เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไปเอากระโดกันนะใช่
นี่ครับ ฝีมือพี่ปุ้ยหมดเลยครับนี่
ปุยครับปุย
แล้ว
อย่างนั้นเรียกเขาผิด
แล้วแล้วแม่บ้านทำอะไรครับ ช่วยหั่นผัก
ต้มไข่
ขี้นิ้ว
ต้มไผ่
แล้วก็ทำเนี่ยลอยพริกลอยน้ำปลา
เอาปุย
โมโม้ปะเนี่ยทำเองเนี่ย
พริกลอยน้ำปลาก็ทำเองครับ
อันอันนี้อันนี้สองอันนี้พี่ปุยทำ
อ๋อแต่นี่
ครับ
อันนี้พี่ทำ
อ๋อถึงว่าอันนี้อร่อย อันนี้ครับแกงหน่อไม้อร่อยจริง
ห้ารอบ
เคิม
เนี่ย
กินเกลี้ยงจานครับอร่อยเด็ดดวงจริงครับนี่ครับโอ้โหได้กินข้าวกับ
เนี่ยดูจานหนึ่งเขาตักเท่านี้เราจะไม่ห้าจานได้ไง
มิตรสหายเพื่อนร่วมทางแล้วก็นี่ครับเจ้ามือครับวันนี้เจ้าสัว
ครับเนี่ยเดี๋ยวมีเป็นจานที่หกเพราะเขาตักจานหนึ่งเท่านี้ นี่คือเท่านี้จริงๆ ไม่ว่ากันครับ
จานที่หก
ขอบคุณครับ
อันนี้จานที่ห้าแล้วเดี๋ยวจะมีจานที่หก
ครับจานที่ห้า เดี๋ยวมีต้องมี
นี่ครับเคิร์มก็พามากินข้าวบ้านเจ้าสัวครับ
กาโป
ครับ
นี่ครับ อร่อยเด็ดดวงทุกอย่างครับ
ครับ
อะไรครับมีความสุขแล้วก็มีมุกให้
ครับ
หยอดอยู่ตลอดครับ
ไม่
เรียบร้อย
อ่านผิดอ่านผิด
โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลืมกดเปล่า